ไอซ์ปรีชญาคุณแม่พร้อมทนายความเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนในฐานะพยานเพื่อแจ้งความเป็นมา กรณีสั่งซื้อไซยาไนด์เป็นกระแสข่าวร้อนแรงอยู่ในขณะนี้สำหรับกรณีของแอมไซยาไนด์ที่ตอนนี้เป็นผู้ต้องหา คดีวางสารพิษไซยาไนด์ที่มีผู้เสียชีวิตแล้วหลายรายอีกทั้งคดีนี้ยังลามมาถึงวงการบันเทิง เนื่องจากมีคำใบ้ออกมาว่านางเอกร้อยล้านสั่งซื้อไซยาไนด์ล็อตเดียวกับแอม ซึ่งภายหลังเฉลยว่าคือไอซ์ปรีชญาซึ่งเจ้าตัวได้ออกมายอมรับว่าสั่งซื้อไซยาไนด์มาจริง แต่เพื่อนำมากำจัดสัตว์เลื้อยคลานที่บุกเข้ามาในบ้านเท่านั้น ทั้งนี้เธอยืนยันว่ายังไม่ได้แกะใช้ พร้อมส่งหลักฐานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไอซ์คุณแม่และทนายความชี้แจงก่อนเข้าพบพนักงานสอบสวน ล่าสุดวันนี้ วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สาวไอซ์พร้อมด้วยคุณแม่บังออนและทนายความ ได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดี การวางยาไซยาไนด์ของนางสาวสรารัตน์หรือแอม จนทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบสี่ คนตามหมายเรียกมาให้ข้อมูลในฐานะพยาน เนื่องจากพบว่า เป็นผู้สั่งซื้อไซยาไนด์ล็อตเดียวกัน โดยไอซ์เปิดเผยว่า วันนี้มารับทราบข้อกล่าวหาตามที่ทางเจ้าหน้าที่เรียกมาส่วนตัวไม่ได้กังวลใจ และยืนยันว่าสั่งซื้อไซยาไนด์มาเพื่อฆ่าสัตว์มีพิษ เราสั่งไปแล้วถึงเพิ่งทราบข่าวเกี่ยวกับ แอมไซยาไนด์ส่วนเรื่องที่บิ๊กโจ๊กบอกฟังไม่ขึ้น เราไม่กังวลค่ะ เพราะเรารู้ว่าข้อเท็จจริงและเจตนาเราเป็นยังไง ส่วนเรื่องโยงการเสียชีวิตของอดีตผู้จัดการ เป็นไปตามที่ญาติได้ชี้แจงและไม่เกี่ยวข้องกับส่วนนี้ทางคุณแม่ได้พูดคุยกับทางญาติเขาแล้ว ผลกระทบคงเป็นเรื่องสภาพจิตใจและความรู้สึกด้านการทำงานทุกวันนี้ยังมีการ confirm งานตามปกติ ด้านนายมนชัยจงไกลรัตนกุลทนายความเปิดเผยว่าวันนี้มาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ เพื่อให้เห็นถึงเจตนารมณ์ว่าเราครอบครองซึ่งมีความผิดแต่เราไม่ได้หลบหนีไปไหนเมื่อมีหมายมา เราก็มาชี้แจงรายละเอียดความเป็นมาเป็นไปแค่นั้นเองไซยาไนด์มอบให้กับพนักงานสอบสวนสน.บางเขน ซึ่งยังเก็บรักษาไว้อยู่วันนี้จะมาให้ข้อมูลทั้งหมดก่อนแต่ทางตำรวจจะเดินเอกสารและยาไปไว้ที่ไหน เดี๋ยวคงแจ้งให้ทราบอีกทีครั้งนี้เป็นการเชิญหมายเรียกพยานมาแต่ก็เป็นการรับทราบข้อกล่าวหา ถ้ามีการแจ้งข้อกล่าวหาไปพร้อมกันในส่วนของยาก็ทราบว่าเป็นยี่ห้อและล็อตเดียวกับแอมต้องยอมรับในสิ่งที่สั่งซึ่งกฎหมายมีอยู่ว่า หากมีในครอบครองจะใช้หรือไม่ใช้ก็ผิดแต่ความบริสุทธิ์ใจคือ น้องเขายังไม่ได้ใช้และส่งมอบทั้งหมดให้กับตำรวจ ปัจจุบันยังอยู่ที่โรงพักเข้าใจว่าตอนนี้มันมาไกลกว่าสิ่งที่เรากังวลแล้วเพราะได้มีการสั่งไปแล้วจริงๆต้องมาอธิบายความเป็นมาทางกฎหมายจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสองแสน ตอนนี้เป็นเรื่องของการแสดงเจตนาอาจจะเอาความจริงตรงนี้มาให้พนักงานสอบสวนเห็นใจ และเข้าใจถึงเจตนารมณ์ของผู้ซื้อ